ก็มาต่อกันอีกเช่นเคยนะครับผมใน Minecraft มินิเกมบนเตียงนั่นเองนะครับผมวันนี้ ก็หลายคนถามว่าพี่เวฟเขาทำไมอัดบนเตียงน้อยจังเลย ก็เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยตอนกลางคืนอ่าคนจะ on เยอะแล้วก็ตอนกลางคืนของบ้านเรานะคนจะ on เยอะแล้วก็แต่ถ้าเราไปอัดตอนเช้าเนี่ยคนมันจะ on น้อยเว้ยนั่นแหละครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ แล้วจะโดดข้ามไปไงเลยเฮ้ยโอ้โหโดดผิดอ่ะ <laughs> ก็นึกว่าให้โดดตามเขาโถเอ้ย โอเคมาแล้วอันนี้นะครับผมเป็นด่านอะไรไม่รู้เนาะเอ้ยเพื่อนใจเย็น จะแย่งกันทำไมเนี่ยฮะเราไม่เข้าใจพวกนายเลย จะแย่งกันทำไม พวกนายจะแย่งกันโอ้ขอออกไปดีกว่า เพราะถ้าเราอยู่ตรงนี้อีกนานเนี่ยเราตายแน่นอนเลยเพื่อนนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาไอ้พวกนี้มาก่อนเยอะๆเลยต้องการสิ่งนี้เยอะๆโอเค สิบสิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามก็ว่ากันไปไหนวะ เพื่อนต่อบล็อกไปแล้ว เฮ้ยสิ่งที่เราต้องการเอามากันบ้านเนี่ยนะครับต้องเป็นแท่งไม้แล้วก็ เอ่อบล็อกนะครับผมปะ ตรงนี้ใช่หรือไม่ที่เราต้องปิดแม่ของเขาชัวร์จริง ปิดครับผมปิดครับปิดครับเลย โอเค ขอแค่ปิดแค่นี้ก็พอใช่ไหมแล้วก็เราเป็นสาย def ครับผม <laughs> เราเป็นสาย def ครับผมเราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่งกับเพื่อนคนไหนทั้งนั้นเราเป็นสาย def เราไม่ใช่สายดันเออเราสาย support แล้ว def def ป้อมนะครับผม เราจะไม่ไปไหนอุ้ยอุ้ยสีเหลืองโดนไปแล้ว อุ้ยแย่มากเลยสีเหลืองโดนไปแล้วครับผมหนึ่งสี เดี๋ยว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  มันมีเหล็กไหมเนี่ย เหล็กมีครับผมอยู่ด้านข้างอย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยวงั้นขอเอา บล็อกหน่อยแล้วกันเนาะ จะกันบ้านได้ไหมเนี่ยเพื่อน เพื่อนเอ๋ย เพื่อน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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วสีแดงสีแดงสีแดงมาทำไมแล้วสีแดงสีแดงสีแดงอย่า อย่านะสีแดงสีแดงสีแดงนี่นี่นี่นะสีแดงฮะสีแดงคิดเป็นโหดเป็นเข้มทำเป็นโหดเป็นเข้มอะโถเอ้ย เดี๋ยวขอ ขอเลือกของที่มันสร้าง damage มาสักหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับผมสร้าง damage สอง เออมันก็ยังดีกว่าไม่สร้างเลย โอเคสิ่งที่ผมต้องไปเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมเพื่อนล่วง <laughs> ทำไมเพื่อนล่วงวะ อย่าล่วงสิเราใจคอไม่ดีเลยนะนาย เออพวกนายอย่าล่วงสิ อ้าวล่วงลงไปกันแล้วครับผม ค่อยๆทยอยกันล่วงลงไปครับผมปล่อยเข้าไปเถอะ นี่เราต้องมาเอาอย่างนี้ดิ อย่าเพิ่งไปนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งไป โอเค ได้มาสิบสี่อัน เอ้ย ตก ตกใจหมดเลย นึกว่าไปแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเอาแลก แลกชุดก่อน ชุดเหรอ ชุดที่ผมว่าดี ดีครับผม ดีสุดแล้ว แล้วก็ตามด้วยดาบครับผม ดาบต้องเล่มนี้เลย สองเล่ม อ่ะ โอเค เพื่อนเล่มหนึ่ง โอเค มากันบ้าน พร้อมเดฟ <laughs> พร้อมเดฟแล้ว มา เราพร้อมที่จะเดฟบ้านแล้วตอนนี้ ผมพร้อมที่จะต้องการเดฟบ้านของตัวเองแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเหล็กเนี่ยสามารถไปแลกบล็อกอะไรได้นะครับผม ได้ห้าก้อนเหรอ ห้าก้อนก็ยังดี โอเคไป ห้าก้อน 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 โอ้โห ตรงนี้มันออกมาเยอะไปปะเนี่ย โอเค เอ้ย ใครมาหรือเปล่า โอ้ตกใจนึกว่าสีสีแดงมา อาโถเอ้ย ให้ตายเถอะ ไอชาร่า ตรงนี้แลกบล็อกได้ครับผม แต่ไม่ต้องการ อันนี้แลกได้เหมือนกัน โอเค ก็แลกอันนี้มากันแทนดีกว่าครับ ผมว่าเราน่าจะเอาไอ้นี่มากันบ้านแทนนะครับ ไม่ควรเอาไอ้นี่มากันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะทุบตรงนี้ออกนะครับผม แล้วเราก็จะเอาไอ้เดี๋ยว อย่าเปิดลึกสิ อย่าเปิดลึกสิ อีบ้าเอ้ย แหมเปิดลึกขึ้นไปละ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวก็โดนหลอยหรอกตัวเธอ เออ อย่าเปิดลึก อย่าเปิดลึก เปิดลึกไม่ได้ครับผม เราไปบุกบ้างไหม เราไปบุกบ้างไหม เราจะอยู่แต่บ้านไม่ได้นะเฮ้ย โอเค เพื่อนนี่เพื่อนกันแล้วกัน โอเค งั้นเราไปดีกว่าครับ ให้เพื่อนกันไป มาแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อเวฟ ชื่อเวฟ มีดีกีที่คิดดีทำดี นี่แหละ นี่ โอ้โห ดูดิ ตีทำไม โอ๊ย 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 เดี๋ยว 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 ทำไมผมตีเขาไม่เข้าเลย โอเค ได้มาครับผม อะไรมันมาบินบินบินอยู่บนบนตัวเราอยู่เนี่ย โอเค ใส่อย่างนี้ไว้เพื่อป้องกันตัวเองตกครับผม โอเค ทอง drop แล้วทอง drop แล้ว ได้มากี่อัน ห้าห้าหกหก หกอัน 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 ถอย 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 อย่าโลภ อย่าโลภ เราต้องอย่าโลภ เราต้องทีละนิด ไปแล้วครับผม ไปแล้วเด้อสุเด้อ ไม่อยู่แล้ว โอเค ออกมาได้ เออ แลกเลย โอ้โห อันนี้ราคาแพงไปครับผม ไม่กล้า ไม่กล้า ใจไม่พูดเสียงอะไร โอ้โห เสียงเพื่อน อย่าทำให้เราตกใจสิ เฮ้ย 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 ไม่ใช่เสียงเพื่อนว่ะ เสียงสีแดงว่ะ <laughs> เสียง เสียงสีแดงว่ะ ยิงโดนมึงไหมเนี่ย เอาสีแดงทำไมทำงั้นน่ะ สีแดง โอ้โห มึงสายปล้นนี่ว่ะ โอ้ย โอ้โห นี่แหละ ยิงมา ยิงกลับไม่โกงครับผม ยิงมา ยิงกลับ โอเค ยังโดนอยู่ โดนไหม ดูตัวนั้นดิ โอเคครับผม ยิงได้อยู่ ล่วง ล่วงไปสิจ้า ล่วงไปสิจ้า สีแดง สีแดง ล่วงไปสิจ้า ล่วงไปสิจ้า โดนไหมไม่โดน โอ้โห ดูว่ามันจะเดินต่อ เอ้ย โอเค เรียบร้อยครับผม เพื่อนตีแล้วมาโดนธนูเราเฉยเลย thank you มากเลยนะเพื่อน โอ้โห โอเคครับผมไป ตรงนี้เหมือนจะเป็น <laughs> โอ้ เหมือนจะมีทองให้เราเก็บเยอะมากเลยครับตรงนี้ โอเคแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมดีแล้ว ปะปะกลับกลับเดี๋ยวค่อยมาโดใหม่ อ๋อเดี๋ยวค่อยมาโดใหม่ได้ได้มาสิบอันว่ะ ขอกินก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งมานะ เดี๋ยวเพิ่งมาช่วงเวลาพักกลางวันกินข้าวนะเฮ้ย เอาธนูให้เพื่อนไหม โอเคเพื่อน เพื่อนเออเราให้ธนูนายไปแล้วอ่ะ เอาไปเลยไบอัน อ้าวเขาไม่เอาว่ะ ทำไมอ่ะโอ้โหนายทำลายจิตใจเรามากเลยนะ อืมเราอุตส่าห์ให้ธนูสุดที่รักของเราไปเลยนะเนี่ย โอเคครับผมเก็บของไว้กับเพื่อนหน่อยโอเคอะ ยัดไว้หน่อย <laughs> ยัดไว้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องการ ทองห้าอันว่ะ ต้องการ craft ไอ้เจ้านี่ครับผมนี่ไม่ใช่ craft เขาเรียกว่าแลกแลกแลกไม่ใช่ craft ครับโอ้อย่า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 เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเฮ้ยแม่ไอ้สองใจเย็นดิ <laughs> แม่มีการเดินผ่าน อ่ะผมผมเดินอ้อมก็ได้พี่ผมไม่เดินไปแล้วตรงนั้นนะผมกลัวผมหลุด เอ้ยใจเย็นๆไม่ได้โปรอะไรเลยนะเนี่ยจะมาจับจงจับจับอะไรเนี่ย อ้าวโถเอ้ย ไปครับผม รอรอเล็งยิงฮะ sniper อย่างผมต้องรอเล็งยิงครับผมไม่โดน โดนสักนัดก็ยังดี ไม่โดนไม่โดนเหรอฮะฮะไม่โดนเหรอ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนก็ต้องโดนเว้ย โอเค โอเคโอ้ไม่ได้ไม่โดนโอ้โหอยากได้อยากโดนเหลือเกินคนนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้โอ้ยเจ็บ อ้อยอ้อยอ้อยเลยตัวเธอ อยู่ไหนเนี่ยโผล่มาสักทีเอ้ยใจเย็นๆดิเพื่อนโอ้โหลงมาซะแรงตกใจเป็นนะเนี่ย เฮ้ย จะมาได้ไหม <laughs> จะเอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโผล่ออกมาโผล่ออกมาโผล่ออกมาไอ้สอง ได้สีเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สี เองอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่โอเคครับผมเรียบร้อย เก็บไปแล้ว แล้วก็ต้องการขุดขึ้นเลย แต่ว่าบล็อกเราสงสัยบล็อกเราจะน้อยครับผมบล็อกเราไม่น่าจะมีใครยิงมาวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยิง คือเราขุดขุดบล็อกแล้วนี่มันได้ อันนี้สีอะไรอ่ะ นี่สีแดงเหรอ สีแดงได้ข่าวว่าแตกไปแล้วเนี่ย ใช่หรือไม่ สีแดงได้ข่าวว่าแตกไปแล้วนะครับผม โอ้โห แล้วก็สีน้ำเงินแตกตามเย็ดเคเพื่อน เพื่อนเราโหดมากโคตรเฟี้ยว Oh my god เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ไงสีแดงไอ้สีน้ำเงิน เพื่อนเราขึ้นไปตบได้ครับผมอุ้ยเพื่อนเราเฟี้ยวว่ะ เพื่อนเราเฟี้ยวมาก หุยเพื่อนเอ้ยเหลือคนเดียว <laughs> เหลือคนเดียว เฮ้ยต้องไปช่วยเพื่อนไหมเนี่ยเฮ้ยคนเดียวมันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เห็นอยู่ เหมือนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นั่นไงผมเจอแล้วครับ ขอเก็บคนสุดท้ายจะได้หรือไม่ ขอเก็บคนสุดท้ายนี่แน่เรียบร้อยครับผมลาก่อนเพื่อนเอ้ย <laughs> <laughs> ชนะนะครับผมรอบแรก แม่รอบแรกก็ชนะแล้วอ่ะ จี จี ดับเบิลยู พี เลย คืออะไรวะ ไม่รู้จักครับผมอย่าไปสนใจอะไรเลย ไปเดี๋ยวเราลอก เลือกห้องใหม่ดีกว่า รอบใหม่รอบใหม่ โอเคเนี่ยของต่างประเทศมันจะมีเยอะมากเลยนะครับ ก็ดูดูได้นะ เออเนี่ยมันจะมีคนเล่นเยอะ เอ้ยนี่ ทีมละแปดไม่เอาอ่ะสองทีมไม่เอาไม่หนุกไม่หนุก ต้องมีสามทีมสิ เออมันมีแบบมีพอมีเวลาให้เราเดฟบ้างอะไรอย่างงี้ อ๋อนี่ไงโอเคเจอละ สี่ทีมครับผมสีเขียวเช่นเคย โอเคแค่นี้ก็ถือว่า เฟี้ยวฟ้าวแล้วล่ะ โอ้ยแม่ การเล่นเกมนี้ก็ต้องมีเลอบ้าง <laughs> มันเล่นเกมนะเว้ยไม่ใช่กินข้าวเออจะบ้าจะนั่งเลอทั้งวันให้ตายแต่ซาละโอเคเราสีม่วงใช่ไหม เราสีม่วงโดดชัว สีม่วงโดดไปอยู่ไหนวะ อุ๊ยโดดตรงนี้ก็ไม่บอกตรงนี้ด้วย โอเคต้องทำเวลาหน่อยครับผมเวลาว่างต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ฝึกโดด เฮ้ยเจ้าโอเคตรงไหนเอ่ยตรงนี้โดดข้ามมา ตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้โดดไป เอ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าโดดผิดเฮ้ยจะโดดไม่ถึง อะไรอยู่วะโอเคครับผมมาเริ่ม จ้าเอ๋ว่าผมเกลียดมากเลยด่านอย่างเงี้ย ด่านอย่างนี้มันเหมือน <laughs> ทารุณ ทารุณมาก รู้สึกโดนทารุณไงไม่รู้ โอเคโอ้โหไกลมาก ว่าเราควรจะ โอ้โห ผมว่าเราไม่ควรจะกันตรงนี้เนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามโดด โดดมาอย่างนี้ เอาออกหน่อยดี โอเคแล้วก็ไม่ก็ตีตรงนี้ได้เลย ซึ่งเออมันไม่ไม่ช่วยได้เป็นประโยชน์เดี๋ยวเราต้องกันตรงนี้ด้วยครับ ขอหน่อยดิเพื่อน นายไม่ต้องเอาแล้วนายเยอะเยอะแล้ว เราขอมั่งอ้าวโถ่เอ้ยจะแจ้งทำไมเนี่ย เอาเดี๋ยวมามามันเข้าใครตัวใครเยอะก่อนอะเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอเคได้แล้วครับมันคลิกผิด เมื่อกี้คลิกสงสัยนึกว่าคนเมื่อกี้เป็น เอ็น พี ซี เออเมื่อกี้เขาผมไปคลิกเขาเฉยเลย <laughs> อีบ้า โอเคได้ชุดแล้วครับ ตามด้วยดาบครับผม ดาบครับแล้วก็ตามด้วยไม้ครับผม ไม้ที่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดจะแลกมาก่อนเลยแล้วก็บล็อกนิดหน่อย โอเคปะเอาล่วงไปละยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะเนี่ย รีบล่วงไปไหนละพี่จ๋า เฮ้ยอะไรเนี่ย คืออะไร <laughs> ตกใจหมดเลย คืออะไรเอ่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ยมันมันโอ้โหทำไมมันต้องเล็งสีเราก่อนด้วยวะ ผมไม่เข้าใจโอเคครับผมให้เพื่อนไปเลยก่อน เออทำไมมันต้องเล็งสีเราก่อนด้วยผมไม่เข้าใจเลย อะไรเนี่ย โอเค โอเค <laughs> ต้องปิดตรงนี้ไปด้วยนะอันตราย ข้างบนครับผม โอเคเก็บของเก็บทองเก็บอะไรไว้ให้หมดเลย เดี๋ยวเราเอาไปแลกบล็อกครับ บล็อกแล้วก็ตามด้วย pickaxe เลย หนึ่งเพชรอุ้ยได้ไม่ใช่หนึ่งเพชรหนึ่งทอง อีบ้าพูดผิด เออหนึ่งทองก็ได้แหละ โอเคหนึ่งทองก็ได้หนึ่งทองก็ดีไป ไปแล้วเพื่อนต่อไปโอเคดีมาก นักรบผู้กล้าหาญนะ นายคือนักรบผู้กล้าหาญนะเพื่อน นายต้องมาเอาทองตรงนี้หนึ่งอัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอเคอย่าไปสนใจเลยเพื่อนเราต้องรีบกลับแล้วเพื่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นระวังระวังข้างบนเดี๋ยวเราต้องกลับไปเดฟให้เพื่อนนะเพราะว่ามันไปทุกคนเลย อะไรเนี่ยไปบุกทุกคนเลยไม่คิดจะกันบ้านเลยใช่ไหม คือแบบปล่อยบ้านทิ้งเดี๋ยวต้องดูหลังเลยครับผม โอเคตรงนี้ตรงนี้ได้ทองมาด้วย แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งมานะจ๊ะอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ แม่บอกว่าอย่าเพิ่งมาก็รีบมาแล้วเกินนะตัวเธอเอ้ย ตัวเธอโอ้ย จะรีบจะรีบจะรีบไปไหนตัวเธอ เฮ้ยผมว่าเราไม่ต้องขึ้นแล้วฮะ ผมว่ายังไงมันก็ต้องลงตรงนี้ว่ะ เออ ผมว่ายังไงมันก็ต้องลงตรงเนี้ย เราบอรอบวกกับเขาตรงนี้ด้วยนะ <laughs> เรารอบวกกับเขาตรงนี้ด้วยนะเพราะผมไม่อยากขึ้นไปเสี่ยงครับเพราะว่าเรามีทองขาดอีกอันนึงก็ ก็น่าจะได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย เอาลงมาสิ ลงมาสิช้าลงมาดิ รอฟันอยู่นะ โอเค เนี่ยเห็นไหมคนยังไงเขาก็ลงมาอยู่ดีครับผมเราไม่ต้องขึ้นไปก็ได้ เรามารอโดทองจากเพื่อนตรงนี้ดีกว่าครับ โดทองเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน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 เข้าไปได้ไง ว่าตกใจเลยเมื่อกี้อีบ้าเอ้ยโอ้โห โหดมากเลยนะเพื่อนนายเนี่ยเออเข้าไปใน ในนี้ได้ด้วยเหรอ ในนี้มีทอง drop ไหม หรือได้สักก้อนเอ้ยได้แล้วโอเค ได้ทองแล้วครับ โอเคโอ้โหสีอะไรสีน้ำเงิน อ้าวสีเขียวหวัดดี เอาสีเขียวนี่ทีมเราเหรอตกใจหมดเลย เอาเถอะเอ้ย โอ้โหดูมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยสีเขียวมึง อะไรเนี่ยจะต่อกันอย่างนั้นสีเขียวนะเอ้ย ผมว่าเราไป สร้างรากฐานแล้วกันไว้ด้วยครับ ป่าป่าเดี๋ยวเราไปสร้างรากฐานแล้วกันไว้ด้วย ปึ๊บ เออสีเขียวเราต้องการสร้างถนนที่ดีกว่านี้ โอเคเหมือนจะโดนยิงจากฝั่งตรงข้ามนะครับ เราต้องยิงสวนให้เขารู้ว่าพวกเราก็มีธนูแต่ว่าเราน่าจะยิงไม่ถึงเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะยิงไอ้ตัวนี้ฮะเอายิงถึงด้วยเหรอ ได้ยินเสียงยิงถึงด้วย อะไรอย่ามานะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปสร้างรากฐานนะครับผม โอเคเราขึ้นมาสร้างประมาณตรงนี้ก็ได้มั้ง ขออย่ามีใครตีตกแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเค ตรงนี้แล้วกันเนาะ เป็นฐาน พอให้เราได้ ได้ยืนยิง <laughs> ได้ยืนยิงเดฟให้เพื่อนหน่อย อ่ะ ยิงไปดิ จะถึงปะ เฮ้ย ถึงไหม แม่น ความแม่นยำ การระยะพลาด โอ้โห อะไรเนี่ย แย่มากเลย เฮ้ยเฮ้ย สีแดง สีแดงมันลงแล้ว มันลงแล้ว เฮ้ย เพื่อนไปว่ะ เพื่อนเอาเว้ย เดี๋ยวเรารอเดฟดีกว่าครับผม ไม่ได้บูเลยอะ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้บูเลย ถ้าเราไปเดี๋ยวมันก็แตกอะ ผมกลัวมันแตกมาก เออ เราต้องรู้จักเดฟครับผม มาแล้วสวัสดี สีเหลือง สีเหลืองจ๋า สีเหลืองจ๋า ทำไมต่อเก่งจังเลยจ้า สีเหลือง สีเหลืองจะไปไหน สีเหลือง โดนไหม <laughs> ไม่โดนอีก โอ้โห ยิงยากนะเนี่ย โดน ไม่โดน อะไรวะเนี่ย อยู่ไกลแล้วรู้สึกยิงยากครับ เราไปบุกก็ได้ปะ ไปรอบนี้ตัดตาทีแล้วละ ไปเพื่อน ถ้าเราตายพวกนายจะโทษเรานะ เราจะไปเสียสละชีพเพื่อทุกคนนะ เออ เราต้องการที่จะเสียสละนะพวก สีแดง พวกมันคิดว่ามันเป็นใครใหญ่มาแต่ไหนเราก็ไม่รู้ แต่ว่าเราต้องฆ่ามันเพื่อน อย่าเลี้ยงมันไว้เพื่อน โอ้ my god นะเขาเจอผมแล้ว อะไร อะไร อะไรเจอผมแล้วแหละ เออ อะไร อะไรเจอผมแล้วเหรออ่ะเจอผมแล้วเหรอจ้า เจอผมแล้วเหรอจ้า เจอผมแล้วเหรอจ้า ดีแน่ ดีแน่ ตบ ตบอีกที ได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า โอ๊ย โอ๊ย อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมเนี่ย ชอบจุนเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ย บ้าเอ้ย ดีไง เรียบร้อย เรียบร้อย อะไรแล้ว สีเหลืองมาทำไม สีเหลืองจ้า สีเหลือง นี่เนี่ย ไม่ ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง เข้าใจว่า ไม่เกี่ยวอย่าจุน โอ้ แหม มี มีดักด้วยนะ ผมก็เห็นแล้วแหละ ดัก <laughs> ผมก็เห็นแล้วแหละ ดัก อื้อหือ แย่มากเลย เฮ้ย ขอของหน่อย เดี๋ยวฝั่งเขาจะมาแล้ว เพื่อน เราขอหน่อย เออ เราขอหน่อย โอเค thank you โอ้โห ให้ โอ้โห โอ้โห มึงก็ออกให้กูยืนตรงนั้นก็ได้นะ โอ้โห ให้จะซะเยอะเชียว โอเคครับ อย่างนั้นก็ดีกว่าไม่ได้นะครับผม เราจะแลกมา แล้วก็ตามด้วยดาบครับ หนึ่งเล่ม ไม่ใช่ดาบหรือแท่งไม้ เอาไว้ตีให้ตก แล้วก็ pickaxe ครับผม ปะ เมื่อกี้เราไปเสียสละเพื่อชาติแล้ว รอบนี้เราจะเสียสละเพื่อชาติอีกรอบ <laughs> เสียสละหลายรอบนะเราเนี่ย คนดีเหลือเกิน ปะแพ้ไม่เป็นไรครับผม เกมมีแพ้มีชนะ มันไม่มีใครหรอกชนะทุกรอบ อีบ้าเอ้ย ให้ตายเถอะ โอเค อะไรอะไรอะไรคิดว่าเราตีนายไม่ทันเหรอเพื่อน ฮะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ๊ยโอ้โหอย่าเข้าไปใกล้สิ เขาตีโอเคอุ้ยเพื่อนเราโหดเว้ย เฮ้ยเพื่อนต่อไปดิเฮ้ยอ้าวเพื่อนล่วงอ้าวชิบหายแล้ว โอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราจะสานต่อปาฏิหาริย์ของนายไปให้ได้นะเพื่อนนะ เราปาแล้วไบอัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่แน่นี่แน่โอเค ได้อยู่ ใครมันยิงอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย ฮะแย่มากเลยนะครับนิสัย นิสัยนิสัยพร้อมที่จะพีชีพโอ้โหเราเฮ้ยโอ้โหมี <laughs> มีตั้งฐานด้วยนะ โอ้ my god มีตั้งฐานด้วยโอ้โหโกงมากเลยอะอะไรวะ อะไรเฮ้ยไม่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 ผมว่าเอาเหล็กไปแลกดาบดีกว่าครับ มันจะดีกว่ากันเยอะเลย แล้วก็ดาบครับผม มีมาไหมไม่มีมาเนาะ ตอนนี้เหลือสองสีสองทีมนะครับผมที่จะต้องไฟกันแต่ว่า สีของเราเนี่ยค่อนข้างที่ขาดทุนนะ <laughs> ใช้คำว่าขาดทุนเลย โอเคเพื่อน <laughs> ไอตัวนั้นเนี่ย ดูน่าสงสารน่ะ เออดูน่าสงสารมาก ไปเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหตัวนี้อย่าอย่ายิงอย่ายิงเราอย่ายิงเราโอเค ไอตัวนี้ด้วยอย่ายิง อย่ายิงเรานะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบ โอ้ยโอ้โหเกือบไปอยู่กับเพื่อนแล้วเรา ชิบหายละ มึง ยิงอะไรนักหนาฮะยิงอะไรนักหนา โอเคยิงอะไรนักหนาแล้ว ไม่น่าจะไปได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เอาของมาเนอะ <laughs> เราไม่ได้เอาของมาเลยแย่จุงเบยนะครับ โอ้โหดูมันตบสิ มันยอมพีชีพเพื่อฆ่าเราเลยอ่ะ โหดร้ายแกมันปีศาจอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอเอาเฮ้ยเฮ้ยใครมาเฮ้ยเดี๋ยวตกใจ ตกใจตกใจตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> โอเค เมื่อกี้ลืมเอาไอ้นี่ไปเลยอ่ะอุปกรณ์การสู้รบโอ้โหมี หลักฐานด้วยนะ <laughs> มีหลักฐานการโดนยิงมาด้วยนะ เอานี้ไปด้วยครับ โอเคเหมือนสีเขาจะบุกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็พร้อมที่จะโต้ตอบเหมือนกัน โดยการใช้ไอ้เจ้า นี่เลยครับผม โอเคเฮ้ยมันมาแล้วนะเพื่อน เพื่อนระวังมันมาแล้ว อยู่ไหน มันมันมันยังมาไม่ถึง <laughs> ป่ะป่ะป่ะมันยังมาไม่ถึง โอเค ครับไม่ใช่ครับสิแลกแลกแลกเฮ้ยอย่ารังแกเพื่อนเราไม่ เรากำลังไปไบอันนายต้องรอด โอเคโอเคโอเค ล่วงครับผม รอบนี้น่าจะสู้ยากน่าดูนะครับ เพราะว่าเหลือสองทีมแล้วมันกดกันยากมาก เหลือสองทีมแล้วมันกดกันยากมาก โอเค ขอวอนดาวที่คอย โอเค โอเคครับผม แล้วก็จะมาเฝ้าอยู่งี้ครับ แล้วก็ฟาดเลย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าล่ะ เอามาปะล่ะ มาปะล่ะ <laughs> มาปะล่ะ มาไหมเพื่อน มาไหม นายพร้อมจะมาไหมเปล่า มาหรือเปล่าแล้ว มาหรือเปล่าแล้ว มาหรือเปล่า มา แต่ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะ ล่วงลงไปกันเองอ่ะ เราไม่เกี่ยวนะเว้ย เออ ล่วงลงไปกันเอง เราไม่เกี่ยวนะเว้ย แป๊บนึง ขอดูทองก่อน โอเคครับ ได้มาสองก้อน ได้ ได้แล้วครับผม ตอนนี้เราได้ธนูคืนแล้ว เดี๋ยว ได้ธนูคืน พูดอย่างกับเคยมี เออ ยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมี เราได้ธนูแล้ว ได้ ได้ธนูแล้ว เดี๋ยวเราไปลองไปแลกครับผม ไปแล้วเพื่อน เราคือหน่วยโจรบุกปล้น <laughs> ชื่อโหดมาก หน่วยโจรบุกปล้นเนี่ยนะ แหมพูดซะน่ากลัวเชียว โอเคครับ เดี๋ยวเราแลกธนูตามด้วยลูกธนูเลย ไป เราจะพร้อมบุกรอบสุดท้าย เพื่อนรอด้วย เราพร้อมที่ไปยิงเป็นกองหนุนหลังให้พวกนายนะเพื่อนนะ เออ เราพร้อมที่จะ บุกทะลวงส่วนศพอะไรสักอย่างในไอ้ไทม์เคยพูดไว้ โอเคปะ เข้าไปเลย โอ้โห เรียบร้อยสีเขียว เอ้า โอ้โห โดนสาย ผมก็ว่าอยู่คนนั้นที่มันแอบไปมันมาได้ไงวะ อ้าวโถ่เอ้ย รอบนี้ไม่น่าจะชนะนะครับ ผมน่าจะแพ้ ไม่ ไม่ใช่แพ้ธรรมดา โอ้ย <laughs> มึงใช้กับดักกูด้วยนะ <laughs> อ่า โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับ ก็ว่าอยู่ตอนแรกก็ไอ้คนนั้นน่ะที่มันมามันหายไปไหนวะ เออ ผมงงมากเลยนะมันหายไปไหนอ่ะ โอ้ ความจริงแหมสายหลอยจริงๆเลยนะตัวเธอ ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน อ่า อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวจบคลิปอย่างนี้เลยล่ะ อย่างนี้ก็ได้เลยบ้าเอ้ย